ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีกับเทรนด์พลังงานที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคพลังงานใหม่ จากพลังงานน้ำมันไปสู่ยุคพลังงานสะอาดได้ยังไง แน่นอนครับตั้งแต่คสช.เข้ามาหรือเกิดการปฏิวัตินำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบรถรางเรือ น้ำ อากาศ และ digital government ว่าจะเป็นการสร้างระบบคลาวด์กลางในเรื่องของสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาง infrastructure นะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตต่างๆ และที่สำคัญนะครับนอกเหนือจากทุกๆด้านที่พูดมาเนี่ยนะครับประเทศไทยเองก็มีความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการมีทุนสำรอง ทองคำเงินสดต่างๆ เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยมียุคไหนทำได้เท่านี้มาก่อน และเทรนด์ของโลกในอนาคตได้ประกาศออกมาเป็น agenda ที่ทุกประเทศจะต้องเดินตามก็คือเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โลกเราปัจจุบันนี้ถูกดึงพลังงานใต้ดินมาใช้อย่างมหาศาล จนทำให้โลกเนี่ยผิดปกติทางด้านสภาพแวดล้อมต่างๆ และทำให้โลกเนี่ยนะครับเสียสมดุลไป นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่คนทั้งโลกต้องตื่นตัว และหันกลับมาใช้พลังงานสะอาดกันเยอะขึ้น ประเทศไทยเองก็มีเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้เหลือศูนย์ที่เรียกว่า Net Zero Carbon และมีการบริหารจัดการครับในกิจการที่เรียกว่า Green Finance โดยการมีการจัดเก็บภาษีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนเครดิตที่เป็นการเก็บภาษีในผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือเครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นประเทศไทยจึงมีการวางรากฐาน และเป็นยุทธศาสตร์ในการชิงพื้นที่พลังงานสะอาด เพื่อที่จะป้องกันนายทุนที่ในอดีตเนี่ยนะครับเราเกิดนายทุนพลังงานต่างๆ จากต่างชาติมากมายที่เข้ามายึดพื้นที่ และทำให้กลไกราคาต่างๆ มันพังไปหมด และผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนต้องมารับภาระในค่าพลังงานที่มันแพงเกินความจำเป็น ดังนั้นเองนะครับเมื่อเรารู้ว่าเทรนด์ของโลกคือพลังงานสะอาด ก็เลยมีการวางรากฐานทางพลังงานสะอาดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเขตพื้นที่ EEC จังหวัดระยองโดยมีคนรับนโยบายก็คืออบจ.ระยองนะครับคุณปิยะปิตุเตชะ ที่เป็นคนนำร่องในเรื่องของการเดินตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีการผลักดันวิสัยทัศน์ต่างๆ เพื่อให้จังหวัดระยองนะครับก้าวไปสู่เมืองแห่งอนาคตที่เรียกว่า Smart City ตั้งอยู่ในวังจันทร์วัลเล่ที่จะถูกพัฒนาเป็นซิลิคอนวัลเล่แห่งอาเซียน ประเทศไทยมีการวางรากฐานเรื่องพลังงานสะอาดเอาไว้อย่างเยอะแยะมากมาย จึงมีโรงแยกอากาศแห่งแรกแห่งเดียวในอาเซียนขึ้นมา เพื่อที่จะนำเข้า LNG มาจากนั้นก็มีการวิจัย วิเคราะห์ กระบวนการต่างๆ เพื่อที่จะนำไปสู่การผลิตและส่งออกได้ในอนาคต ปัจจุบันนะครับเขตพัฒนาเศรษฐกิจ EEC ก็สามารถผลิตก๊าซ LNG ที่ใช้อยู่ในโครงการโดยที่ไม่ต้องนำเข้ามาเลย ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ยังมีเรื่องของการผลิตน้ำประปาจากน้ำทะเลด้วย เรียกได้ว่านี่คือสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้ การวางรากฐานเหล่านี้นะครับ จะเป็นการวางกลไกที่จะทำให้คนหันมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น และลดการใช้พลังงานน้ำมัน เมื่อลดการใช้พลังงานน้ำมันน้อยลงนะครับ ก็เกิดกระบวนการที่เรียกว่า demand supply คือเมื่อคนต้องการน้ำมันน้อยลง ราคามันก็จะ drive ลงเองโดยอัตโนมัติ นี่คือการวางรากฐานไว้อย่างยั่งยืนภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่เกิดขึ้น และเมื่อมีแผนพัฒนาชัดเจนแบบนี้นะครับทำให้ต่างชาตินักลงทุนต่างๆนะครับก็สนใจที่จะเข้ามาลงทุนในพื้นที่ EEC อย่างเยอะแยะมากมาย ในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่เนี่ยนะครับก็ได้มีต่างชาติเข้ามาลงทุนเนี่ยนะครับมูลค่าประมาณ 800,000 กว่าล้านบาท และจากการลงทุนวันนั้นนะครับทำให้เกิดการส่งออกเพิ่มขึ้น ในปัจจุบันนี้และทำให้รัฐบาลปัจจุบันก็ได้เอาผลงานไปตีกินในเรื่องของการเก็บภาษีได้มากขึ้น และเป็นการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติที่ยังลังเลใจอยู่ ได้เข้ามาตัดสินใจลงทุนในยุคนี้ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ภายใต้โครงสร้างพื้นฐานที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะความมั่นคงทางด้านการเงินและสาธารณสุขนั่นเอง ดังนั้นนะครับใครที่มีลูกมีหลาน ใครที่จะวางรากฐานให้เด็กรุ่นใหม่ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ จังหวัดระยองโครงการวังจันทร์วัลเล่เห็นโอกาสก่อน รู้ก่อน เตรียมตัวก่อน ก็เป็นผู้นำได้ก่อน